ตัวนี้เป็นรอกเบสทรงกลมครับ เป็นของค่าย Wolf นะครับ ของคนไทยเรานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะอะไหล่มีในไทยนะครับ สามารถเบิกกับทางบริษัทได้เลยนะฮะของ Wolf นะฮะ ที่ผมซื้อมาก็เพราะว่าเป็นของคนไทยนะฮะมีอะไหล่รองรับเนี่ยนะฮะชอบตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับทรงรุ่นนี้ทรงกลมนะฮะเราจะเห็นว่ามีหลายค่ายมากๆ หลายแบรนด์มากๆ แต่รุ่นของ Wolf เนี่ยเขาจะโดดเด่นเลยคือ ข้างในตรงนี้เขาอะครับจะเป็นตัวเฟืองทองเหลือง มันจะมีหลาย ๆ ยี่ห้อที่เป็นเฟืองโลหะ หรือเฟือง ซี เอ็น ซี อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองทองเหลืองนะฮะทั้งชุดเลยนะฮะ เวลาหมุนก็จะ smooth แล้วก็แข็งแรงฮะทนทานนะฮะ สำหรับตีเหยื่อเบาโดยเฉพาะฮะตั้งแต่หนึ่งกรัมขึ้นไปเลยนะฮะ จับคู่กับที่ร้านก็จะเป็นคันสไลด์ ยู แอล อย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ให้ลูกค้าดูนะครับว่าเออเบอร์เล็กนี้นะใส่กับรอกประมาณนี้นะ น่าจะโอเคนะอะไรเงี้ยฮะเป็นตัวอย่างให้สำหรับลูกค้าที่มาหน้าร้านนะฮะ